8 ชนิดพื้นบ้านนะคะ ปลอดภัยแล้วก็ไม่อันตราย
ก้อยสบายนางยั่วๆจ้า ค่ะทุกคนค่ะสำหรับใครที่ชอบทานอาหารมื้อหนักนะคะไม่ว่าจะเป็นบุฟเฟ่หมูกระทะลาบก้อยซอยแต่ค่ะพี่น้องค่ะไอมีสมุนไพรดีๆมาแนะนำทุกคนนะคะก็คือสมุนไพรดีท็อกลำไส้ค่ะสมุนไพรช่อฟ้านะคะราคาก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดค่ะ1ซองราคาเพียง150 บาทเท่านั้นค่ะสามารถทานได้ 2-3 อาทิตย์กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับวิธีทานก็ไม่ได้ยุ่งยากค่ะก็คือเพียงนำไปต้มใส่น้ำเปล่าน้ำสะอาด 3.5 ลิตรต่อ1ซองนะคะต้มเสร็จรอให้เย็นแล้วก็กรอกใส่ตู้เย็นเลยค่ะสามารถเก็บไว้ทานได้ 2-3 อาทิตย์ค่ะสำหรับวิธีทานนะคะก็คือเพียงทานวันละ1แก้วกาแฟค่ะสำหรับใครที่ธาตุหนักไอแนะนำให้บีบมะนาวใส่ด้วยนะคะเพื่อผลลัพธ์ที่ดีค่ะในส่วนของสรรพคุณก็คือโดดเด่นกันเลยทีเดียวค่ะในเรื่องของดีท็อกลำไส้ช่วยเร่งระบบขับถ่ายค่ะขับล้างสารพิษนะคะหรือพูดง่ายๆว่าคลี่คล่องพุงยุบนั่นเองค่ะทุกคนค่ะสำหรับใครที่ชอบทานอะไรแบบแล้วไม่ค่อยย่อยแบบนี้ค่ะไอแนะนำสมุนไพรตัวนี้เลยค่ะดีจริงๆค่ะและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเขามีในส่วนช่วยของเรื่องริดสีดวงทวารหนักค่ะบอกได้เลยว่าราคาหลักร้อยแต่สรรพคุณหลักล้านแน่นอนค่ะทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะสมุนไพรช่อฟ้าค่ะ1ซองราคาเพียง150 บาทเท่านั้นค่ะของดีบอกต่อเยอะๆจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็มาพบกับเอกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เอกก็จะมานะคะ เล่านะคะในส่วนของตัวสมุนไพรช่อฟ้าค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังรายละเอียดนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้เอด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเอด้วยนะคะ ก็วันนี้ค่ะ เอก็จะมาพูดในส่วนของจริงๆในเรื่องของสรรพคุณนะคะ ก็จะมีในส่วนของคลิปที่เอลงไปบ้างแล้วเนาะ ก็เพื่อนๆลองไปย้อนคลิปดูแล้วกันเนาะ ส่วนในคลิปนี้ค่ะ ก็จะมีวิธีในส่วนของการต้มเอาไว้เบื้องต้นให้เพื่อนๆได้เข้าไปชมกันด้วยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยหลักๆเลยนะคะ เอจะมาพูดในส่วนของนี่สมุนไพรช่อฟ้าตัวซองนี้เลยนะคะ ซึ่งสรรพคุณนะคะ มันแน่นซองอยู่ในนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ เพื่อนๆถามกันมาเยอะนะว่าวิธีการต้มอะค่ะ ต้มยังไง นี่เลยเพื่อนๆนะคะอย่าลืมได้สินค้าแล้วนะคะ อย่าลืมอ่านด้านหลังสรรพคุณทุกอย่างเลยนะ เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเลขที่จดแจ้งนะคะ ตรงนี้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ส่วนหลักๆประกอบว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็วิธีการต้มที่ถูกวิธีทำอย่างไรนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆถามกันมาเยอะเลยว่า ถ้าสมมุติว่า1ซองเนี่ยเราเอามาต้มซ้ำได้ไหมย้ำตรงนี้เลยค่ะว่าไม่แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าความเข้มข้นของซองแรกเนี่ยจะเห็นผลดีที่สุดค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้นะคะเอ๋จะมาพูดในส่วนของว่า สมุนไพรช่อฟ้า บางที่นะคะ ราคาถูกบ้างแพงบ้าง เอ๋พูดตรงนี้เลยนะคะว่าเป็นราคาของบริษัทโดยตรงไม่มีราคาอื่นเลย คือซองละ 150 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นในส่วนของซื้อ 4 ห่อนะคะ ฟรีส่งแบบโอนเท่านั้นนะคะ ส่วนท่านไหนนะคะที่แบบไปเจอในส่วนของการวางจำหน่ายก็ดีหรือว่ามีคนมาขายก็ดีในราคาที่ต่ำกว่า 150 บาทนะคะ ไม่ได้บอกว่าเป็นของปลอม แต่ให้ระวังเป็นของปลอมนิดนึงนะคะ ในส่วนของสมุนไพรช่อฟ้านะคะ ของแท้จากโรงงานหน้าตาซองเป็นแบบนี้นะคะ มีโลโก้นะคะ OTOP อยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ แล้วก็บรรจุอยู่ด้านในตรงนี้เดี๋ยวแกะมาดูเลยนะคะทุกคน ก็ในซองอะค่ะ ก็จะมีทั้งหมดนะคะ2อย่างนี้เลยนะคะ ในซองก็จะมี2ตัวนี้เลยค่ะทุกคนก็จะมีนี้ถุงซองนี้แยกออกมานะคะ ตรงนี้จะเป็นพุทราแดงกับพุทราดำนะคะ และในซองนี้เนี่ยก็จะมีสรรพคุณอีก6ตัวนะ ซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นในส่วนของรายละเอียดไว้ด้านข้างตรงนี้ละกันเนาะว่า8ชนิดมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งจะบรรจุในแบบนี้1ซองซองแบบนี้นะคะทุกคนก็จะบรรจุไปด้วย2ซองเล็กในห่อแบบนี้ที่เพิ่มเติมมานะคะ ก็นี่เลยค่ะ มาแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะแถมในส่วนของถุงต้มแบบนี้ได้เลยสะดวกสบายมากๆ และที่สำคัญเลยที่ว่าเป็นตราของสมุนไพรช่อฟ้าแบบ เป็นของจริงไม่ปลอมก็คือ 1 สกรีนหน้าถุงนะคะ จะเขียนว่าสมุนไพรช่อฟ้านะคะ มีกำกับภาษาไทยและภาษาอังกฤษแบบนี้เลย มั่นใจได้เลยว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ได้รับของจริงแน่นอนนะคะ จากบริษัทโดยตรง หรือถ้าเพื่อนๆนะคะแบบไม่แน่ใจไม่ลังเลว่าห่อที่ได้ไปเนี่ยเป็นของจริงหรือของปลอมของแท้ไหมนะคะ หมดอายุหรือเปล่า เพราะบางทีเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยอาจจะได้รับในส่วนของตัวสินค้าเนี่ย ครบทุกอย่างที่เอ๋บอกเลยนะคะ แต่บางทีเนี่ยเพื่อนๆนะควรระวังในเรื่องของการหมดอายุของสมุนไพรด้วยนะคะ จริงๆเนี่ยเราได้รับไปเนี่ยซองหนึ่งก็ทานได้1เดือนอยู่แล้ว แต่ถ้าเราแบบเก็บไว้นานๆก็คือปกติก็คือไม่เกิน3ปีนะคะ ซึ่งปกติเราทานกันหมดอยู่แล้ว ไม่ได้เหลือวางขนาดแบบต้องวางดองเป็นปีๆอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่มั่นใจอะค่ะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ สั่งทางเอโดยตรงนะ เอจะขึ้นนะคะ เบอร์โทรศัพท์ด้านนี้เลยนะคะ หรือเข้าไป ไลน์เอก็ได้เดี๋ยวจะขึ้นเอาไว้ให้ด้วยนะคะ มา สั่งซื้อกับเอโดยตรงก็ได้นะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าของแท้แน่นอนตรงนี้เอรับประกันเลยค่ะ เอจะเป็นตัวแทนหลักของทางสมุนไพรช่อฟ้าเลยนะคะ ก็วันนี้เอก็จะมาคุยในส่วนของสินค้าของสมุนไพรช่อฟ้าเพียงเท่านี้นะว่าหลักๆเนี่ยดูยังไงของจริงของปลอมนะคะ แล้วก็ถ้าหลีกเลี่ยงดีที่สุดก็ซื้อกับตัวแทนที่มีบัตรตัวแทนเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะไม่แน่ใจนะคะว่าสินค้าที่ท่านได้รับไปเนี่ยเป็นของจริงของปลอมนะคะ อีกหนึ่งวิธีคือบุคคลที่มาแนะนำสมุนไพรช่อฟ้านะคะ ให้เพื่อนๆนะคะลองถามเขาว่าขอดูบัตรตัวแทนได้นะคะ เพราะว่าปกติอะค่ะถ้าจะเป็นตัวแทนนะคะ ก็จะบริษัททางบริษัทนะคะก็จะออกเป็นบัตรตัวแทนตรงนี้ให้นะคะ กับทุกๆท่านเลย ของเอก็มีนะคะ นี่เลยทางด้านนี้เลย นี่เลยค่ะเป็น บัตรตัวแทนของเอนะคะเอเป็นตัวแทนหลักนะคะของ ทางบริษัทสมุนไพรช่อฟ้าโดยตรงเลยค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ค่ะเอก็มาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นคร่าวๆเท่านี้ก่อนละกันเนาะถ้าคลิปนี้นะคะดีมีประโยชน์และเพื่อนชื่นชอบนะ อย่าลืมนะกดหัวใจนะคะ กด subscribe ติดตามกันไว้เยอะนะคะ จะได้ เพื่อนๆนะคะจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆนะคะ เกี่ยวกับตัวสมุนไพรช่อฟ้าที่ทำให้สุขภาพเราแข็งแรงนะคะก็วันนี้เอขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ พบคลิปหน้าเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามชมด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ไปที่ไหนก็ติดตามด้วยก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe ด้วยนะคะ